ตอนนี้ก็ตื่นเต้นครับแล้วก็ลุ้นนะครับสำสำหรับบรรยากาศในงานประเพณีเดินวิ่งใต้ร่มกาสะลองครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันในประเพณีเดินวิ่งใต้ร่มกาสะลองเขามีคำว่าใต้ร่มด้วย เพราะว่าเราคิดว่าเป็นงานเดินวิ่ง กาสะลองใช่ไหม ครั้งที่ยี่สิบแปดนะครับ พี่เอก สวัสดีครับพี่เอก
สวัสดีครับ
อ่าเป็นไงบ้างฮะ
เอ่อตอนนี้ก็ตื่นเต้นครับแล้วก็ลุ้นนะครับสำสำหรับบรรยากาศในการในงานประเพณีเดินวิ่งใต้ร่มกาสะลองครับเอ่อบรรยากาศข้างบน <laughs> ตกบ้างไม่ตกบ้างแต่ก็ขอให้แบบท้องฟ้าปลอดโปร่งอ่านะครับเดี๋ยวเสร็จกิจกรรมแล้วก็ค่อยตกค่อยว่ากันอีกทีนึง <laughs> โอเค
ใช่ครับเดี๋ยวเก็บไปปักตะไคร้ให้
เดี๋ยวน้ำจะท่วมนะ
ขอบคุณครับ นายกครับนายกขอเปิดเปิดสักนิดนึงละกันนะฮะ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่สนามกีฬาพระองค์ดำมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามสวนทะเลแก้วนะครับในกิจกรรมอะไรครับ
ใช่ค่ะ ประเพณีเดินวิ่งใต้ร่มกาสะลองนะครับปีการศึกษา
ประเพณีเดินวิ่งใต้ร่มกาสลองนะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ ยี่สิบแปด นะพี่
ใช่แล้วครับซึ่งกิจกรรมในวันนี้
ไม่ทำไมต้องอ่านชื่อโครงการกันตลอดเลย
ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะครับก็จะเป็นการที่ให้น้องๆนะครับได้ออกกำลังกายเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ
ถูกต้อง
ภายในพื้นที่รอบมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามสวนทะเลแก้วแห่งนี้
แต่กล้องถ่าย
ใช
นั่นเองครับ
่
เดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตไปขึ้นหน้าขึ้นผมก่อนนะครับเพราะจะได้เวลาแล้วยัง
ยังไม่ทำเหรอ เออเออคนยินดีกับน้องก่อนเร็วเพราะว่าเราได้อะไรนะ เอ็ม เอส Idol
ใช่เอ็ม
อ่าสืบทอดจากตากล้องของเรา
เอส Smart Idol ใช่ เป็นตากล้องผู้อยู่เบื้องหลังและก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังสไลด์อันสวยๆ
ใช่ครับ ถูกต้อง
นี่สองคนนี้เลย
อ่านะครับเอามันก็เข้ามาเลย
ด้วย
เอออยากเข้าด้วยไง
อ๋อ อ่ะโปรโมทเลยลิเกอ่ะ
จำได้หรือเปล่า
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับลิเกเพชรพิบูลคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะครับงานจ้างรำถวายมือจ้างได้ครับราคาเป็นกันเองขอบคุณครับ
อ่าไหนลำดูก่อนหนึ่งสองสามเอาเชิญสวย
อ่ะอ่ะลาม เอ อฟรีนะงานนี้ฟรีฟรี
เออแค่นี้
โอเคจ้า
ถ้าใครอยากเห็นเดี๋ยวต้องจ้างนะครับ
เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันได้เลยจ้า
อ่าเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศอะไรต่างๆนะครับ เป็นไงบ้างพี่วันนี้ อุ้ยหึงหรือเปล่าพี่จักร
ไม่ไม่ไม่
เราหึงนะ
ไม่
เป็นไงบ้างพี่วันนี้
ก็แบบถ้าฝนตกนี่ก็คือถ่ายไม่ได้นะเพราะแบบกล้องเปียกนี่ก็คือเก็บกล้องอะค่ะ
เดี๋ยวหนูไปปักตะไคร้
อุ้ยเอาเลย
ทีมพี่จาง
ใช่ติดต่องานได้นะครับ ไม่มีอะไรหรอกครับจะติดต่องานได้ครับ
เดี๋ยวสแกนสแกนดู เดี๋ยวเราไปหากินกันก่อนดีกว่าเพราะว่าตอน เพราะว่าตอนนี้เรา ยังไม่ได้กินอะไรไต้หวันกินอะไรไปยัง อ่ายังนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยมีตลาดมาตั้งด้วยปีที่แล้วมีหรือเปล่า ไม่มีเนาะเออนะครับปีนี้มีตลาดมาตั้งแล้วก็เดี๋ยวจะ ต้องหาอะไรกินก่อนเพราะว่ามีความแบบมือสั่นนิดนึงนะฮะเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เมื่อวาน ใช่ตาแดงด้วยแล้วก็ไม่ได้กินเราเป็นคนทุ่มเทกับงานไงถึงแม้เราจะ เป็นสภานักศึกษาสองคนวันนี้ <laughs> ปิดไมค์ พี่พอล
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้อาบน้ำเลย ไม่
<laughs>
อาบน้ำมาแต่แต่ตอนเช้าแล้วทีนี้มายกน้ำ
อ๋อ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดแล้วนะครับเพราะเมื่อกี้เราถ่ายจากตรงนู้นมาแต่เราก็ไปเจอคนอื่นก็เลย <laughs> ยังไม่ได้มาสักทีนะครับ ฮัลโหลแม่ขอตังค์หน่อยครับ อ่าได้มาแล้วร้อยหนึ่ง <laughs> หวังว่าเพลงคงจะไม่เข้านะครับเปิดเพลงไปดูอะไรกินกันดีกว่าโอ้โหเห็นอย่างแรกก็อยากกินแล้วอะ คุยดูดิ หน้าอีสปุดๆมาดู น้องสาวเรา ยุทธศาสตร์เดชแพร
จำหนูได้ด้วย
จำได้ เป็นไงบ้างวันนี้
Enjoy มาช่วยงานอาจารย์กับพี่โค
อืมอืม
ก็เป็นหน่วย
มาทั้งสาขาเลยไหม
มาแค่ห้าสิบคนยังไม่ถึงทั้งสาขา
จริงเหรอแต่แต่อยู่บนสแตนเมื่อกี้เหมือนมาทั้งสาขาเลย
ถ้าเกิดมาทั้งสาขาสแตนไม่น่าพอ
มีก็เจอกันนะฮะ ประมาณนี้นะครับ เราเล่นยังมีอยู่
สวัสดี
วิน่ารักจังร้านไหนอะเนี่ย
สวัสดีค่ะร้านนู้นค่ะ
จริงเหรอชื่ออะไร
กินอะไรกินอะไรเอาดู
ทาโกยากิ ไม่เป็นไร พี่ตันนะฮะ วันนี้วันนี้ทำหน้าที่อะไรฮะ
ประสานงานเสิร์ฟน้ำค่ะ
อ่าฮะ
จุดบริการน้ำดื่มนะคะ
ขอบคุณครับ ร้านนี้ นี่ นะครับ ก็ชนเลยสิ น่าอินสุดๆนะ อ่านี่นะครับเราซื้อทาโกยากิมา ร้านที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะฮะแล้วก็ผักไทย เครื่องเส้นนะครับ ใครบอกเกดกินน้อยเกดไม่ได้กินน้อยนะครับแต่เกดกินมื้อเดียว วู้ โอ้โหน้ำตาล เป็นเทคนิคนะฮะถ้าใครอยากหน้าเด็กก็ห้ามกินน้ำตาลนะครับบอกเพื่อนบอกมาใช่ไหม ห้ามกินน้ำตาลนะครับ
เดี๋ยวเราจะต้องไปดูแล้วว่าเสียงเสียงคาราโอเกะนะครับ
ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ เขาเรียกว่าอะไรสวัสดิการนะครับสวัสดิการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำนะครับสปอนเซอร์ <laughs> มีคนโบกมือให้เราเราต้องไปหาเขาสักหน่อยนะฮะไอ เฮ้ยคนนี้คุ้นมาก <laughs> อันนี้แม่วัน
จ้า
<laughs>
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำหน้าที่อะไร
วันนี้ทำมาที่ดูแถวคณะเทคโนนะคะ
แล้วปิดหน้าทำไม <laughs> ดูซิว่าใครจะมารับจากเรา <laughs> มีคนรับแล้ว
เหนื่อยแต่สู้ค่ะ สนุกมากค่ะ
เอ๊ขอบคุณค่ะถือแอมโมเนียด้วย <laughs> พร้อมอ่ะไหนดมให้ดูก่อน ถ้าถ้าดมต้องมีเสียงด้วย อย่าดมแรงเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเป็นลมเยอะกว่าเดิม ประมาณนี้นะครับนี่น้องเริ่มวิ่งเข้ามาแล้วนะฮะ เป็นไงบ้างครับวันนี้
โอ้เยี่ยมมากเลยค่ะ เด็กๆ แสดงสปิริตได้ยอดเยี่ยมมากเลย ทุกคณะชื่นชมมากๆเลยค่ะ
ท่านแม่ของเรา <laughs>
สวัสดีค่ะ ว่าไงคะ
เปลี่ยนจุดเป็นจุดที่สองอ่ะนะครับ
สองค่ะเพราะว่ามันเริ่ม มืดแล้วไง
เริ่มมืด
เราก็อยากมีความวิบวับ
อ่าเออเราต้องมีความใดๆเป็นการทำกันบ้านมาของพิธีกร
ใช่ก็ธีมวันนี้เขาบอกว่าเป็นสีสันสีเขียวมหาวิทยาลัย
แต่เราเป็นเขียวนีออน
เขียวนีออนเพราะเราเป็นดอกนีออนบานค่ำ
ถูกต้องเราเป็นตั๊กแตนชลดาไม่รู้ยังของใคร
อะไรนะ
นะครับเดี๋ยวรอดูแม่
อ่า
มีอีกชุดไหม
เราติดตาม
อ่าต้องรอติดตามนะครับพิธีกรสาว
ก็ แล้วก็เรามีใบสีไง
อ่า
ที่เราจะถวายแก่องค์เจ้าพ่อเราก็ได้รับเกียรติจากยอนฮวา
อ่า อ่าตาแดงหมดแล้ว
เออตาเดียวเขาไม่ได้นอน
ใช่ครับเพียง ขอบคุณค่ะเด็กพี่เขาเตรียมตัวต่อ
โอเค
สวัสดีครับ ตอนนี้คณะพยาบาลศาสตร์ของเราก็วิ่งมารอเพื่อนน้องๆเขารอเพื่อนแบบรอไปพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยครับคือ
ใช่ไหมเขารอกัน
เห็นว่าแบบน้องๆรักสามัคคีกันมากครับ ก็เลยแบบว่า แต่ละปีคณะพยาบาลศาสตร์ของเราก็คือจะวิ่งมากันโดยไม่ได้รอกันแต่ปีนี้คือเพื่อนๆทุกคนพี่สโมเราวิ่งมาพร้อมกันทุกคนเลยครับ ก็เลยแบบรู้สึกดีใจมากที่เห็นน้องๆวิ่งมาพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมเก่งมากแค่ส่งมาให้ก็พูดได้เลยไม่ต้องถามเลย
ครับผมโอเคขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณครับ อ่านะครับตอนนี้เรากำลังทำไมต้องอ้าวอะ <laughs> ทำตามพี่น้ำอ้อยไงพี่น้ำอ้อยที่เป็นพิธีกรมอสมัยก่อนถ้าพี่น้ำอ้อยเห็นนะฮะ เขาเห็นหรือเปล่าเขาเป็นเพื่อนกันในเฟซอยู่นะครับหู ตาก็ใกล้จะ แตกแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับนี่ศาลเจ้าพ่อทะเลแก้วนะสวยมากนะครับ ก็คุ้มกับที่เรานั่งทำฉัตร <laughs> ไปตัดต้นกล้วย เดี๋ยวให้ไปดูนะครับว่ากว่าจะมาเป็นวันนี้ <laughs> กว่าจะมาเป็นสวยๆแบบนี้ได้นะครับเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูกันหน่อยดีกว่าอ่านะครับตัดไปเลย เอาอย่าง
เออ ตอนนี้นะครับเราก็
ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กันสองคน ซึ่งเดี๋ยวเราให้ไปดูทุกอย่างดีกว่าซึ่งทั้งหมดนี้เราสองคนเป็นคนนำมา หนึ่งสองสามสี่
อะไรอีก
มีอ้อยอีกมาดู อันนี้เราก็เป็นคนยกมาไว้ตรงนี้ นี่นะครับ เราประสบการณ์เฉียดตาย
อันนี้ยังไม่ได้ติดอ่ะเนี่ย แล้วก็เหล็ก อันนี้หนักมากไหม ประมาณ
อันนี้สี่อันประมาณห้าสิบโล เรื่องจริงไม่ล้อเล่นเพราะมันเป็นเหล็ก
เออ
ซึ่งเรายกใส่มอเตอร์ไซค์มา
โคตรหนัก
ซ้อนท้ายกันมาทุกคนแบบมัน
มอเตอร์ไซค์คันไหนซูมไปดู นู่นสงสารกูรู้สงสารมอเตอร์ไซค์นู่น
แล้วเราอยู่สองคนอะ เนี่ยแล้วเราก็ต้องไปเอาเหล็กมาอีก แต่โชคดีนะครับนี่เขามาให้โชคดีแค่นี้เอง
เหรอ
ไม่เกินจริง
ดูดูสภาพมือ ดูมือ ดูเท้า ดู ดูนะ
ต้องเอามาเองนะครับเราทำเองนี่ ซึ่งตอนนี้เราก็รอใบสีอยู่ไม่รู้เขาจะเอามาหรือเปล่า หรือเราต้องไปเอาเองอีก
ไม่รู้
เบื้องหลังนะครับเดี๋ยวไปดู จริงๆน่าจะวางทิ้งเลยก่อนแล้ว
เหรอ
อันนี้ก็เป็นเบื้องหลังนะครับคร่าวๆซึ่ง อันเนี้ยเหล็กมันประมาณห้าสิบโลจริงๆเว้ย <laughs>
ชูทรงอะ
ตาก็เปีย ตาแดง
ตาแดงดู
เพราะว่าทำไปสี่ถึงตีห้าเมื่อวานอันนี้ก็เป็นประสบการณ์
เปิดตาดู หันโอ้เออ ตาแดง เราก็จะมาไหนทำอะไรดิ
เมื่อกี้เหล็กอะ คือพร้อมตาย มันห้าสิบโลอะ เว้ย
มากกว่าอีกยังหนักอ่ะ
กูว่า
เออ
มืออีกข้างกูดันอย่างนี้เลย หัวกูก็ต้องดันอย่างนี้ หัวเนี้ยต้องดันเหล็ก แล้วก็มาช่วยน้องนะฮะ ไปแล้ว มากหน้า
เรามาช่วยกันเต็มเลยทั้งที่เราเอามาเองกันหมดแล้ว
ขอบคุณนะครับที่ส่งคนมา จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ เดินวิ่งกาสลองครั้งที่ยี่สิบแปดนะครับก็เราขอจบที่ ศาลเจ้าพ่อนะครับเนื่องจาก เราอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ
วันนี้รู้สึกประทับใจ ลูกเล็กเด็กแดงมากนะคะ ที่ทำงานด้วยกัน แล้วก็วันนี้เป็นกิจกรรมของน้องๆที่เขาตั้งใจนะคะ ทุกคนช่วยกันมากแล้วก็ฝนฟ้าไม่ใช่อุปสรรคเลยนะคะ วันนี้เจ้าพ่อก็เปิดฟ้าเปิดดินให้เราอย่างดี แต่เมื่อคืนเราสี่ทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มทำงานกันอยู่กลางสนามนะคะ ก็ด้วยกำลังใจด้วยแรงใจด้วยความสามัคคีของเด็กๆนะคะทำให้งานวันนี้สำเร็จไปได้ด้วยดีก็ขอบคุณน้องๆทุกคนค่ะ โดยเฉพาะพี่เกตนะคะ
ครับผม
ความสวยงามในวันนี้ก็เป็นฝีมือของพี่เกตนะคะ
<laughs>
ทั้งหมดเลยค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
ศิษย์เก่าที่น่ารัก
สิทธิ์เก่าที่น่ารัก
ศิษย์เก่าดีเด่น
พี่บุญไอดอลเอ้ยไอดอล
<laughs>
ลงเรือมาหารัก สักค
<laughs> อ่า
น
ก็ตาเกือบบอด
ก็ตาแตกครับที่มาของคำว่าตาแตก
ตาแตกเป็นที่มาของคำว่าตาแตกเป็นที่มาของคำว่าตาแตกนะครับ ครับต้องขอบพระคุณนะครับผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่เอกนะครับส่วนกลางนะครับที่ให้งบประมาณในการจัดตรงนี้มานะครับแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับผู้ร่วมสมทบทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่
ครับ
ต่างๆนะครับตรงนี้อ่าเดี๋ยวเราขึ้นไว้ตรงนี้นะครับสลิปตามนี้เลยนะครับ <laughs> แล้วก็ผู้ที่ไม่ได้แปะสลิปมาด้วยนะครับไม่ว่าจะทำหนึ่งบาทสองบาทสามบาทก็มีนะครับหลายๆท่านนะครับต้องขอบคุณทุกท่านนะครับทั้งประสงค์ออกนามและไม่ประสงค์ออกนามนะครับก็ผลงานอย่างที่เห็นนะครับทุกท่านคือหนึ่งในแรงสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนให้กิจกรรมนี้สำเร็จนะครับตรงนี้เป็นส่วนของศาลเจ้าพ่อ
ตื้อดึงนี่เหรอ ใช่ครับ ถูกต้องครับพี่เกต
อ่านะครับแล้วก็กิจกรรมหลักที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับก็ต้องขอบคุณค่าเงิน
ต้องขอบคุณทุกท่านอ่า
<laughs> ทั้งวันแล้วอ่านะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยเหลือนะครับและสนับสนุนนะครับ ทุกอย่างก็อ่าขอพรเจ้าพ่อได้เลยนะครับหวังว่าเจ้าพ่อก็จะ
นะครับ
ให้พรเรานะครับ
ใช่ครับนะมังครับ ด้วยนะครับ
อ่าครับ เดี๋ยวเราไปดูเลขกันเดี๋ยวเรากระซิบว่ามีเลขด้วยนะครับ
เออเออเออ
เมื่อกี้ผอจุดให้
เรามีเลขบอกนะครับ
<laughs> นะครับ ก็ใครที่แปะสลีปนะครับ ซื้อตามอาจจะถูก <laughs> นะครับ ต้องขอบคุณทุกท่านจริงๆครับ หนึ่งสองสามขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ